พี่น้องเอ๋ย 2,000 ปีที่ล่วงพ้น สัตว์โลกในสากลบ่หนพ้อแสงสว่าง พระพุทธองค์ผู้เพิ่นสร้างตรัสรู้เหตุการณ์ แจ้งไปเบิดทุกด้านเพิ่นเห็นปองเคราะห์กรรม จึงได้นำพระธรรมสอนโปรดสัตว์ขจัดฮ้อน ลองฟังกลอนตามคันสารพันสิขอกล่าว ประวัติขององค์สัมมาสัมพระพุทธเจ้า ตำราเว้าได้กล่าวนำพี่น้องเอ๋ย เชิญรับฟังสารพันจะได้กล่าว ตามเรื่องราวประวัติพระพุทธองค์ สิทธัตถะพระนามเดิมพระองค์ เชื้อสากายวงศ์วรรณองค์กษัตรา เกิดอินเดียกรุงกบิลพัส เป็นลูกกษัตริย์พระเจ้าสุทโธทนะ กับพระนางสิริมหามายา เสด็จกลับเทวาทหาถึงสวนลุมพินีวัน ประสูติวันศุกร์คืนสีห้าค่ำ วันเพ็ญเดือนหกตกราศีปีจอ พระมารดาหนอสิ้นพระชนจากไป ทรงประสูติได้เพียง7 ราตรี พระนางประชาบดีโคตมี รักดังชีวีเฝ้าห่วงใยอาทร พอถึงตอนได้16พระชันษา ทรงได้ผู้วิวายโสธราพิมพา ทรงครองคู่29พระชันษา ทรงได้บุตราคู่บุญญาพระราหุล ทรงไว้วุ่นในห่วงพระหทัย เสด็จไปเห็นคนแก่เจ็บตาย เสด็จออกบวชกับในชั้นในราตรี กันกตภาชีอาโนมาฟังนาที ร่างกายนี้ทรงทรมาน หลายอาการหาหนทางพ้นไป 6 ปีต่อมาพระองค์ทรงตรัสรู้ได้ ที่ใต้ต้นโพริมฝั่งเนรัญชารา แสดงธรรมโปรดสัตว์ทั่วลา ทั้งปวงประชาทั้งพระวงศานุวงศ์ ทรงประกาศเผยแผ่และดำรง จิตของพระองค์45 พรรษา ทรงพระชนถึงวัยชรา 80 พระชันษาพระองค์ทรงปลงพระทัย ละสังขารปรินิพพานไป ใต้ต้นรังคูเมืองกุสินารา แสนเศร้าโศกไปทั่วโลกา องค์พระศาสดา กล่าวอำลาพระอานนท์ พระตถา คตเจ้า ได้ตรัสแก่พระอานนท์ถึงเวลาของเฮา สิอยู่ไป บ่มีใด สาวกเอ๋ยให้สังวรเอาไว้ สังขารคนนั้น บ่เที่ยง วายธรรมาสังขาราอนิจจาบ่เที่ยงมัน คือร่างเสื่อมสลาย มีเกิดขึ้นแล้วก็ได้ ดับลวงหายไป อย่ามามัวอาลัย แม่นไผบ่หนีพ้น ตามเว้นต้นแสวงสร้างทางพระธรรมให้คือว่า พุทธศาสนาเฮาสิวางไว้ให้ อานนท์ทาน ให้รับเอา ให้รับเอา โอ้ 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 โอ้ยนา พระพุทธองค์ทรงปรินิพพาน วันเพ็ญเดือนหกที่ใต้ต้นรังคู วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ชาวพุทธขนานนาม วันวิสาขบูชา